แดนแผ่นดินอีสาน อยู่ยั่งยืนนาน แต่กาลก่อนมา แม่โขงโอบแคว้นไทเฮา ตู่ข้อยตู่เจ้า ลุงป้าน้าอา ได้ไหมบ่
มีเสียไปตะกร้าหนึ่งแล้วเนาะ
จั่งซี้ล่ะครับ
ตะกร้าเนี่ยไปละตา
แนวเฮ็ดหยังบ่แล้วเป็นจั่งซี้ครับ ห่วงเห็ดห่วงหาว
ไปป่ายูคาบ่อง ทางเลี้ยวไปคอกหมู ฟาร์มควายแหม
หม่องนั้นนะแม่
เออ ซ้ายมือแหม
ไปเบิ่งได้ ได้ดอกนึง
ไป
นี่ ต้นนี้
โอ้ย
มันบ่ทันได้ออก มันบ่ออกมา
ก็สิสื่อสารเรื่องหาอยู่หากินนี่แหละครับ บางเทื่อก็ฟ้าวฟั่งเกินไปครับ อยากได้เกิน หวงแหนเกินจั่งซี้นะครับ ผู้บางเทื่อก็ประสบการณ์เจ้าของนี่ครับ คาได้หากินจั่งซี้ หาหยังบ่ทันครับ แล้วก็เรื่องของ คืออย่างเดียวเห็นนี่แหละครับ มันบ่แม่นของผู้ใดครับ คนจั่งพวกผมก็แค่ผู้รักษา ก็อยากสิสื่อสารแหน่ ยามฟ้าวยามฟั่งพากันห่วงหาอยู่หากินหลาย มันบ่ทันอิหยังเดะครับ แล้วบัดนี้ผู้รับจ้าง คันยามมีนั่นแหน่ ก็ต้องเป็นท่าใหญ่โลด ที่อยากสื่อสารกับเรื่องจั่งซี้ล่ะครับ นอนนาครับ ผู้เหมาะก็นอนครับ คันฟ้าวก็ลุก คันฟ้าวก็ตื่นขึ้นได้เฮ็ดโลดแม่นบ่ล่ะครับ บ่แม่นว่ามานอนหาความสงบเด้ครับ อย่างผมนี่ผมบ่นอนครับ นอนก็รักษาบ่ได้ดอกครับ พู้นน่ะครับ สุดนอนทางพู้นล่ะ เพิ่นให้เบิ่งไว้ เจ้าสิปลูกเถียงจักหลัง เจ้ามีปัญญาอ้อมรั้วบ่ครับ จั่งผมนะครับ ผมใส่แต่เบ็ดครับ แหมีคนมาหว่านให้กิน แต่ผมบ่เคยขาย หนูในก็คือกันครับ พ่อผมพาเฮ็ด จากเทือกเขาไกลที่ไหลมาบ่สูญ คือสายน้ำมูล บ่เคยโรยรา น้ำชีน้ำเปล่า ครับ ฝากไว้คำหนึ่ง หาอยู่หากิน บ่แม่นหาขายเด้ครับ อันนั้นเขาเอิ้นหาเงินครับ ยักษ์เพิ่นหาเฉพาะเพิ่นหิวกับลูกเพิ่นหิว เทวดากินหมากไม้ คนกินข้าวครับ แมวอยู่บ้านก็กินข้าวคือกัน มีแต่อิหยังอะไรกินได้ซุยาม ปอบบ่ฮึ มันเข้าผู้นั้นผู้นี้ นั่นแหละครับ ตีความหมายให้ถูกครับ เป็นห่วงทุกคน ผิดพลาดประการใด ขอประทานอภัยไว้ ณ ที่นี้ สวัสดีครับ
มันหลับแล้วล่ะ
นี่แหละครับ
ดูว่าป้าแขกเอาผู้ใดมาซอยก้นมันวะนะ ว่าเบิ่งใกล้ๆ เอารถเก็บเห็ดตัวนี้เหรอ
แนวสิอยากชี้แจงนะครับ จักเห็ด จักแมงกอก จักอิหยังแหน่ วุ่นเอเล่ จักอึ่งครับ ข้าได้หากินอยู่ยากทั่วป่าเขาจ้อย ป่ามันจ้อย ปลูกหยังก็บ่ทันจ้อย ก็เห็นเขาเจ้า